กินมันบ่ได้กินยากเลย มันเป็นน้ำรองขวำเด้ อยู่บ้านเฮาหาบ่ได้มีได้ซื้อบ่มีขายเด้นี่
มันดีเลยลูก โอ้ยแม่นแม่เอ้ย น้องมวยจะกินบ่กินได้นิดนึงแม่โอ่
นี เป็นจั่ง้ไดฮะ
แน่เป็นจั่งใดลูก
บัดนี้คันว่ามันสีนั่นเจ้ากินก๊อกอยู่
นี่
โชคชัยนี่ยังกินได้น้องโชคชัยฮะ
นี่บ่เท่าน้องสกใส
กินบ่มันบ่ได้กินยาก
เป็นจั่งใดลูกมันบ่ได้ขมบ่ฮะ
บ่
มันก็กินได้เด้อลูก
มัน เย็นๆแน่
น่ะ
เย็นเย็น
แน่กินเด้ออีหล่ะบัดนี้เด้อ
<laughs> อยากให้แต่แม่บุญยั่วได้ลูกสาวแม่บุญ
<laughs> ว่าแม่บุญว่าเจ้ากินแล้วเด้นี่
<laughs>
กราบสำบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้เนาะเฮาก็มาหาน้องหมวยเมื่อวานนี้ก็มา น้องเพิ่นก็อาการยัง บ่ดีเมื่อวานเนาะแต่ว่า มื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนำกัน แล้วก็สิมาแจ้งบอกเพิ่นนำว่ามื้อใดสิทางน้ำสร้างนั่นก็ไปเบิ่งไปติดตามไปฟังนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าทางน้องอาการดีขึ้นก็อาจสิได้ไปไวๆนี่ถ้าว่าน้องจั่งใดก็ไปติดตามไปนำกันแหละพี่น้องเอ้ยว่ามื้อใดสิไปเจาะสบุญก็สิมาแจ้งให้เพิ่นรู้มื้อนี้เนาะอ่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดนี้ไปฟังนำกันเด้อ
ตอนไหนเนาะเนี่ย
บ่อ่ะโอ้เตอมาบัดนี้นั่งคุกมกอ่ะสบายดีล่ะ
โดยสบายดีเด้อ
โดยไส ยับเข้าไปในพุ่นลูก เป็นจั่งใด หึไข้แน่ละบ่
ไคแน่อยู่ มื้อวานนี้ยังหนักอยู่วานนี้
ไข้แน่แล้ว
โดย
ไปหาหมอบ่จั่งว่าไข้แน่
โดยไปหาหมอนั่นซักยานี่แหละจั่งไคแน่
หมอเพิ่นมาซักให้อยู่พี่บ่หรือว่าแนวใด
ไปโรงหมอ
ไปอีกบ่วานนี่
ไปตั้งแต่บ่เตียงพาไป
วานนี้บ่ได้ไป
โดยบ่ได้ไป
โอ้ โดยไข้แน่แล้ว
โดย
กินข้าวแล้วบ่
ยังแม่ว่าสิ
อันนี้บุญซื้อนมมาฝากลูกนะ
แกงหน่อไม้โดยขอบใจ
เจ้ากินยันแล้วเจ้าบ่กินข้าวบ่กินน้ำอีหลาย
โดย
มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าสุขภาพอ่อนเพลีย ต้องกินข้าวกินเด้อบัดนี้อย่าไปเฮ็ดอดข้าวอดน้ำบ่ได้
โดย
อย่าไปกินแต่น้ำอัดลมแทนบ่ได้เด้ เจ้าทำไม เข้ามาทางแม่เพิ่นเขามานั่งอยู่ในเลยมันอากาศลม ก็เลยงดเรียนไปเลยบัดนี้ พากันงดเรียนเลย
สบายดีเด้อ
โดย มื้อใดสิเข้าโรงเรียนบัดนี้
ก็ฟังเบิ่งมื้ออื่น
ทางเบิ่งมื้ออื่น
โดย
ครอบในครูเพิ่นจักมื้อซะ
ครอบตั้งแต่มื้อน้องเป็น คันบ่ได้เซาแล้วย้านบ่ได้ไปเด้อแม่น้องมวยว่า
เราแจ้งเพิ่นไว้เด้เนาะ
โดยกับอันหมู่เพิ่นไปโรงเรียนก็อยากให้บอกให้แน่ว่าน้องยังบ่เซาคัก
คืนนี้ไข้อยู่บ่คืนนี้
คืนนี้ก็หุ่มๆหน่อยหนึ่ง
โอ้
แต่ว่า ก็คือแม่เห็นแหละคอเพิ่นอยากแหบแม่เอ้ย เว้าก็เว้าดนบ่ได้แบบ
คอแหบ
โดยแบบมันเจ็บหั้นนะเพิ่นเว้านะ
ให้เจ้าก็ให้ลูกกินน้ำอุ่นเด้อ ต้มอยู่บ่ต้มน้ำให้ลูกกินอยู่บ่น้ำอุ่นบ่ให้กินน้ำเย็น
กินมื้อเช้าหน่อยหนึ่ง
เจ็บคอ
เพราะว่าเพิ่นก็อันสีหน้าก็บ่อยากนั่นปานใดเนาะแม่เนาะ เราก็สังเกตอยู่
เข้าอยู่บ่เข้าบ่น้ำเกลือ
เข้าน้ำเกลือ
รู้สึกว่าเมื่อยอยู่บ่
เมื่อยแล้วเนาะ
ก็
เบิ่งเพิ่นค่ะ
คนบ่สำบายอยู่
รู้สึกแบบว่าเราไอน่ะ เราเจ็บตามเอิกนี่มันหนัก
โอ้เวลาไอเจ็บหน้าอก
โดย มันหนัก
กินอยู่บ่ยาอันแม่บุญเอามาให้ มันดีไอเด้อะจิบเย็นๆคอ
นี่เด้แม่
กินก็กินนิดเดียวแม่
ยังบ่ได้กินเลยนี่น่ะ
น่ะตั๋วแม่อันนี้อ้าแม่เว้าว่ากิน
แน่ โอ้ยังมันบ่ได้กินยากเด้เจ้าลองชิมเบิ่งอันนี้ดีไอเด้อันนี้
โอ้น้องมวยนี่
ใช้เบิ่งสิกิน
แม่เว้ากินบ่กินแล้วว่าซั่น
เจ้ากินเทื่อละฝามันบ่ได้กินยากเด้เจ้าลองเบิ่งดู
โอ้ เจ้าอย่าตั๋วเด้อข้อยบอกแล้วเจ้าบ่เซาเด้อน้องมวยเด้อ
เจ้าเขย่าก่อนจั่งกินลูกยาอันนี้ดีได
เบิ่งเพิ่นก็เรื่องอยู่ได้แม่เอ้ยน้องมวยนี่ เรื่องอ่อนเพลียนั่งดนก็เป็นวิน
ไผสิดมยากินโลดไปดมแล้วมันบ่ดีเดะ
กินสะพาลูก
ฝาหนึ่ง
จะให้แม่บุญให้ได้บาดนี้
กะเจ้าสีไอๆแฮกๆแล้วเจ้ากินลงโลด เย็นคอคือหยังนี่ กินมันบ่ได้กินยากเลย มันเป็นน้ำรองคว่ำเด้ อยู่บ้านเฮาหาบ่ได้มีได้ซื้อบ่มีขายเด้นี่
มันดีเลยลูก โอ้ยแม่นแม่เอ้ย น้องมวยจะกินบ่กินแล้วนิดนึงแม่
นี
โอ่
เป็นจั่ง้ใดหะ
แน่เป็นจั่งใดลูก
บัดนี้คันว่ามันสีนั่นเจ้ากินก๊อกอยู่
นี่
โชคชัยนี่ยังกินได้น้องโชคชัยหะ
นี่บ่เท่าน้องสกใส
กินบ่มันบ่ได้กินยาก
เป็นจั่งใดลูกมันบ่ได้ขมบ่ฮะ
บ่
มันก็กินได้เด้อลูก
มัน เย็นๆ
น่ะ
แน่
เย็นเย็น
แน่กินเด้ออีหล่ะบัดนี้เด้อ
<laughs> อยากให้แต่แม่บุญยั่วได้ลูกสาวแม่บุญ
<laughs> เอาแม่บุญว่าเจ้ากินแล้วเด้นี่
<laughs> เป็นลูกสาวหล้าแม่บุญได้นี่
<laughs> ให้เพิ่นเซาก่อนอยากไปเจาะน้ำให้อยู่หากย้านน้องไปนำบ่ได้
<laughs> โดย
ข้อยเลยคิดเป็นว่าเป็นวันเสาร์บ่น้องจึงได้พักเรียนมื้ออื่นนี่ย้านว่าเพิ่นอยากไปเรียนมันสิขาดเรียน
โดย ค่ะ แล้วแต่แม่บุญก็ได้
คันไปก็มันต้องไปเบิดสองคน
โดย
เนาะ
เห็นทั้งน้องเห็นทั้งแม่ซั่นซะแม่เอ้ย
นั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเห็น เอาจั่งซี้ซะอาจสิเป็นวันเสาร์เนาะ
โดยวันเสาร์ก็ได้
เนาะอีหล่าเนาะให้เซาไวๆเด้อลูกเด้อมื้ออื่นคันกะบ่ไหวก็บ่ลงเรียนเด้อ
โดย โดย
จั่งใดก็พยายามให้ลูกกินข้าว เด้ออีหล่ะคันกินข้าวเหนียวบ่ได้ก็เฮาซื้อข้าวเปียกหยังกินก็ได้
โดย ข้าวเปียกข้าวนะ
นั่นแหละเจ้ากินตัวนั้นน่ะเด้อ บ่แม่นว่าเจ้ากินนี่บ่ได้แต่เจ้าไปกินนั่นน้ำอัดลมโอ้ยอันตรายแท้ๆ
คันเป็นแล้วนานเซาบัดนี้
งานเช้าได้เจ้าบ่กินข้าวมันเฮ็ดตั้งแต่ดีแล้วใจบ่เจ็บท้องนำค่ะ มันถือกระเพาะเจ้าขึ้นใส่โคขึ้นแฮงพอแฮง เนาะ มันบ่แม่นของง่ายเด้อ
ก็คิดคือแม่บุญอยู่ว่าอยากให้น้องเข้าน้ำกงน้ำเกลือแบบตื่มเลือดตื่มยางแต่เราบ่รู้ว่าสิไปเข้าอยู่ไสเราแม่นำว่าก็บ่รู้จัก
ซื้อมาเข้าอยู่บ้านเฮานี่แหละ อยากเข้าอยู่บ่ซะ หึ
แบบว่า
อยากเข้าบ่อยากเข้า
น้อง น้องมีแต่เป็นวินเป็นวินนี่เราอุกใจเดะแม่เอ้ย เราเองก็
เจ้าเคยอยู่บ่เคยซักยามีเหื่องมีแฮงอยู่บ่
มีแต่เบาเตียงนั่นแหละพาไปซักแต่มื้อเป็นไข้อันนี้แหละเท่านี้แหละแม่เอ้ยเดี๋ยวหั้นก็มีแต่แม่ลูบเอาต้มน้ำร้อนให้อาบ
อื ม อืมๆ
กินยา แม่บ่เคยพาไปหาหมอจักเทื่อมีแต่เบาเตียงนี่พาไป
อืม
เพราะว่าเราก็คิดว่ามัน การใช้จ่ายแหน่อิหยังแหน่ก็เพราะว่ามันเซาก็เซาไปหั้นนะแม่เอ้ย เราเองก็คือเจ้าเห็นนี่แหละเราก็บ่รู้แหน่ยมยาว่าเป็นแนวนั้นแนวนี้ว่ายาดีบ่เรา
อืม
อ่านหนังสือก็บ่เป็นว่าซั้นซะ บ่รู้ซ้ำแม่ก็ได้ เบิ่งส่ำเบิ่งได้
อืมจั่งใดลูกเรามันก็ต้องมาเป็นหนึ่งได มีบ่มีก็ต้องได้หาบ่มาก็ต้องได้กู้คันลูกได้เป็นเราต้องเบิ่ง
ก็ อยากกู้อยากยืมก็ย้านเพิ่นบ่ให้แม่
บ่ให้มันก็บ่รู้แหล้วคันลูกได้เป็นมันต้อง
จักสิว่าแนวใด
คือเว้าหั้นแหละ อืม กินข้าวแล้วบ่อีหล่ามื้อนี้ หึ
ยัง แม่ว่าสิแกงหน่อไม้
กินแต่นมแม่บุญซื้อมาวานนี้เบิดสองกล่อง
อืมเด้นมมื้อนี้ก็ซื้อมาให้มื้อนี้กินนมหั้น
โดย
โดย
เด้อ ซื้อนมมาให้แวะมาเยี่ยมอีกเพราะว่าเมื่อวานนี้อยากมาเบิ่งว่า ลุกแล้วบ่ซั้นเนาะเมื่อวานนี้คือนอนเอแลอยู่ <chuckles>
โดย <laughs> ก็นอนแอแลอยู่แหละ อันนี้ก็นอนเทื่อหนึ่งก็ได้ย่างแหน่ฮวนแหน่เพิ่นก็ได้
เออ อือๆ
เพิ่นไปเรือนแม่ปุ้งมาเพิ่นบ่อยากนอนย้านว่ามันติดสาดติดหมอนเพิ่นเมื่อยแหละ ไปย่างเลาะ
อืม นอนกับปูแน่บ่มันเจ็บหลังอันนี้
มันร้อนแหม <laughs> กลางวัน
มันบ่ร้อนดอกมันเจ็บดะกระตุนกระโตเดะ อืม โอ้มื้ออื่นนี่บางทีได้ลงเรียนติ
เพิ่นว่าอยากไปตอนบ่ายนี่ก็คือสิบ่อยากให้ไป
โดย
มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นก่อนฟังเบิ่งก่อนคืนนี้ไข้บ่
ปานใดดอก ทุ่มหน่อยหนึ่ง
อืมมันก็ค่อยดีค่อยเซาไปหั้นแหละกินอยู่บ่ยามื้อนี้
กินตอนเช้าแม่ชงให้กินแล้ว
อื มอือๆๆ
ยังแต่ตอนเที่ยงมันยังบ่ได้กิน
อืมอืมๆๆยังตอนเที่ยงบ่ทันได้กินติ
โดย
หน่อไม้ไผไปหาหน่อไม้
ไปนำกัน
กับน้องหมวยนี่โอ้เซาไวแท้แล่นหาฮอดหน่อไม้ไปหาฮอดไสอะนะ
หาเรือนหมู่เพิ่น
หึ โอ
เพิ่นนั่ง้ท่าแม่ไปกับแม่
โอ้ไปหาเรือนตุ๊กตา อืมๆๆ
เพิ่นนั่งเอาน้องให้น้องตุ๊กตาแหละแม่ไปกับแม่เพิ่นไปนำกัน
อืมๆๆ โอ
แบบเราก็ฮักแพงกันกับแม่ตุ๊กตาแม่หยังก็แบ่งกันกิน
้ อืมๆๆๆดีแล้วแหละเนาะ ให้ ฮักกันแพงกันแล้วมันดี อย่าลืมยาคันสีแฮกๆแบบคันๆแล้วกินลงไปโลด
โดย
โดย
กินจิบกินหลายกินซองฟ้าคันเฮาเฮ็ดบ่ทันอมบ่ทันกลืนแฮ่งคักเฮาเฮ็ดแปะๆไว้คอเย็นลงไปเดะ มันดีเด้ยานี่ฮะ
น้อง เป็นจั่งใดแม่บอกให้กินข้าวกินข้าวบัดเป็นแล้วมันบ่เซา
กินเด้อ
ลูกเอ้ยมันสิยากนี่แหละบ่เห็นบ่น้องเมย์น่ะยังกระเพาะขึ้นเนาะ
แม่นๆ
น้องเมย์น้องบิ้ง
น้องมีกินข้าวแซ่บแล้วได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นก็จ่อยเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็ไข้แน่แล้วโอ้บางหัดนั่นบ่นั่นเลย ว่าสิพาอั่นมาเล่นนำเจ้าอยู่
อัน เบิ่งค่าแม่บุญไปหาน้องเมย์ก็มีสีมีมันขึ้นได้
แม่น
เมื่อก่อนโอ้ยก็คือแม่บุญเห็นหั้นล่ะ
แม่น คือปานนั้นแน่เดี๋ยวนี้ไข้แน่ เมื่อวานนี้ก็ลากหัวไปไว้เอาไปแล้ว
ไข้แล้วแม่เอ้ยไข้แล้ว
ไข้หลายแล้วน้องเมย์ค่ะ
โดยไข้หลายแล้ว
สิกลัวน้องมวยแล้วได้บัดนี้ น้องมวยบ่กินข้าวเจ้าหาสิโยบลงได้เจ้ากำลังสิเป็นสาวเจ้าอย่าอดข้าวเจ้าบ่อ้วนดอกเจ้ากินโลดคันเจ้าปล่อยตัวเองบ่กินข้าวแล้วสิเฮ็ดให้เจ้าเหี่ยวจั่งใดเจ้าสิเฒ่าก่อนอายุ
โดย
เด้อเจ้าต้องกินข้าวแล้วเจ้าสิได้เต็มเจ้าสิได้เป็นสาวเจ้าสิได้งาม
โดย
เจ้าบ่อ้วนดอกเจ้าบ่ทันได้มีครอบครัว
โดย
เจ้าบ่ต้องคิดเป็นผู้สาวเราต้องกินข้าวมันอิ่ม
โดย
อย่าไปคิดโอ๊ยบ่กินดอกด้านย้านอ้วนนะว่าบ่ให้คิดว่าอ้วนดอก
โดย
เรากินข้าวมันก็ บ่ให้แพ้สุขภาพเรา สุขภาพเราก็มันก็ดี เนาะ
มันก็ไคกว่าเนาะแม่เนาะ
แม่นเจ้าบ่กินข้าวเจ้าก็เบิ่งดีกว่าเบิ่งกกไม้บ่รดน้ำแหน่มันก็แบบนั้นแหน่ก็เหี่ยวแล้ว คืออั่นปลูกผักบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วมันก็เหี่ยวเข้าคนคือกันแหล้วบ่กินข้าวเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้าเด็กน้อยก็เป็นผู้เฒ่าแล้วบัดนี้
แบบ อัน เราอดข้าวหลายแล้วแหละมัน
แม่น
ร่างกายของเรา
นี่สมมุติเจ้าบ่กินข้าวเจ้าอยากอีนี่มันสิเฮ็ดให้เจ้าพวนท้องขึ้นบัดนี้มันโคขึ้นมันเฮ็ดให้เจ้าบ่อยากเลยบัดนี้
โดย
โดย
เจ้าต้องกิน เจ้าสังเกตเบิ่งมันหยังคือกันบ่กินข้าวค่ะ
กับเรานอนบ่อิ่มก็แม่นอีกแบบหนึ่ง
นอนเจ้าต้องกินข้าวคันบ่กินข้าวสังเกตมันหยังคือกันบ่รอด
โดย
เมื่อยจ้อยเข้าแล้วบัดนี้
แม่ เราขอไปไล่แบ้แหน่บาดหนึ่ง
มันหยังอะนะเอาไปไป โอ้ ไปแบ้มายังนะ เด้ออีหล่ะเด้อ
โทษเด้อแม่เด้อบาดหนึ่ง
ไปแบ้จะได้มันสิโคมรถอีก
มันสิอันนี้
เด้อจั่งใดก็ให้เจ้ากินข้าวเลยอีหล่ะเด้อ
ไล่แบ้
โดย
ให้เจ้าคิดว่าต้นไม้นี่ ต้นดอกไม้เราบ่รดน้ำมันยังเหี่ยว เราบ่ให้อาหารมันมันก็บ่งาม
โดย
คนคือกันบ่กินข้าว เจ้าก็เฮ็ดให้ไส้เจ้าว่างพุงเจ้าว่างมันก็ให้เจ้าคดโคมันก็พวนท้องวินหัวหน้ามืดตามัวเข้าแล้วบาดนี้ เป็นไข้เป็นหนาวแล้วเจ็บออดๆแอดๆแล้ว
โดย
กำลังสิเป็นสาวงามผัดมาอดข้าวอดน้ำแม่บุญรู้เด้อว่าเจ้ากินข้าวบ่ตรงเวลา เด้อเจ้าต้องกิน น้ำเจ้าก็หายไปโลดแต่เฮือนพี่บ่ต้องว่าไปซื้อกินเพิ่นบ่มีขายนี่เจ้าเอาไปโลดตุกหัวเสือหนึ่งมันบ่เบิดก็เอามาหิ้วเข้าไปกินโลดน้ำซื้อมันก็แพงซื้อไปซื้ออยู่พุ่นก็ได้เนาะ
โดย
แพงตุกหนึ่ง5,000 กีบ
ตุกน้อยหั่นตุกใหญ่นี่8,000นี่ซ้ำนี่
โดย
ตุก8,000ตุกใหญ่นี่เอาขวดนี่ไปกินกับเรียบร้อยแล้วอิ่มแล้ว
สองมาแล้วบ่กินข้าว สามมาแล้วบ่กินข้าวนมก็บ่กิน แม่ก็เว้าอยู่
กินเด้อนมน่ะเด้อย่างบ่ได้ก็
ถือเบาเอาง่าย
แม่นแม่นแม่นใช้ได้หยังขายมื้อนี้กะ
ไข้ลูกเบิดแล้ว
เบิดแล้วแหน่บ่ได้อุดหนุนซ้ำมื้อนี้
อัน
เบิดก่อน
ประภามีกับอันสาวเพียงเกาะ
สาวลำพรบ่
โดยสาวลำพรเพิ่นซื้อซอยเพิ่นแล้ว
อ๋อ ป้ากลิ่นไหม้อันนี้แรงอีหลีเนาะ
แฮงแม่น้ำมวยก็จนวิน
ข้อยว่าเหม็นผักคะข้อยปวดหัว
โดย แฮงกวนผักคะ
โดยปวดหัวคือกัน
น้องหมวยแหล้วเจ้ามีบ่อันปิดดังเจ้าก็นอนปิดดังอยู่
ออกนอกก็ได้เนาะ
ไม้อิหยังกินอันนี้แท้นะ
มันวิน มันวินหัว
บ่น้องหมวยเจ้าอยู่ใน
ออกนอกแฮ่งเหม็นแรงเจ้าแบบเฮาหาผ้าปิดปากหั้นนะคือนำเจ้านี่บ่มีบ่ให้ลูกปิดอยู่ในห้องมันก็บ่เหม็น
มีแต่เพิ่นบ่ใส่เด้แม่
ใส่เลยล่ะมันกลิ่นไหม้แรงกลิ่นไม้แป้นว่าพัดเพิ่นปูเรือนเพิ่น
นั่งนอกก็ยังว่าโล่งแน่
ว่าแล้วเจ้าก็ไปหาดังไฟต้มหน่อไม้หน่อตอกโลดไปโลดว่าลูกอยากกินข้าวความเพิ่นอยากหาไปแกงต้มข้าวเดียวก็จืดแล้วหน่อไม้ฮะ
อยากเข้าแล้วบ่
อยากแล้วหิไปหิไปไปต้ม
แม่บุญมาแล้วแม่บุญมาแล้วอยากได้หวาน
ต้มลูกอยากข้าวหั่น
อยากกินแกงหน่อไม้ซดร้อนร้อน
ไปก่อนเด้อซะแม่เด้อ
เออหิไปพวกเพิ่นอยากต้มพดบาดหนึ่งมันก็จืดแหละหน่อไม้ฮะ
โอ้ยแล้วแม่บุญเอาอ้วนพอดีเต็มหมดประตูนี่นะ
ใส่ ใส่มาเบิ่งดูหน่อไม้ฮะ
นั่นเด้
โอ้งามอีหลีอันนี้
โดย
โอ้พอดีน้องมวยผู้กินแซ่บเลยนี่เห็นบ่
โดย
เอาไปต้มให้เพิ่นนั่นเวลาต้มก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยมันจังจืดไวสู้ไปอีหละเอ้ยเป็นกำลังใจให้วันเสาร์เนาะ
โดย
โดยโดย
ไปเจาะน้ำให้เจ้ามื้อนี้ก็วันพุธมื้ออื่นก็บ่ฮัดมื้อฮื้อมื้อตึงพอดีแล้วมื้ออื่นคันเจ้านั่นก็ไปโรงเรียนคันว่าดีขึ้นมันยังบ่ดีก็บ่ต้องไปเด้อ
โดย โดย โดย
คันอาการมันบ่ดีขึ้นก็บ่ไปก็ให้กินข้าวกินน้ำตรงเวลาเนาะคือเว้าหั้นแหละเจ้านอนพักผ่อนซะสามีบุญบ่รบกวนเจ้าแหละเด้อ
โดย
พักผ่อนหาอันนั้นปิดดังเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
อ่ะซั้นแม่บุญสิลงไปเบิ่งแม่เจ้าอยู่ทางลุ่มก่อนเด้อลูก
โดย สบายดีเด้
สำบายดีเด้ออ่ะจังได๋ก็เซาเด้ออีหล่ะเด้อ
อ โดย
อย่าลืมกินข้าว ลงไปข้างลุ่มก่อน ฮะยังก็
กินยาแม่บุญกึกเดียวแล้วเซาไอเลย
นี่กินอีก
ตอนแม่บุญยังทันมามีแต่ไอกับไอ
โอ้แน่
สามลูกสามห้ายังไอ
น่านเห็นบ่หากบ่ให้กินเรื่อยกะมันสีคันๆเนี่ยเจ้าก็กินอีก
โดย
บ่ให้กินหลายกินฝาเดียวเก็บไว้เด้ออย่าให้มันเหี่ยอย่าให้มันแตก เก็บไว้กินได้หาซื้ออยู่ประเทศลาวเฮาบ่ได้มีเด้ เห็นบ่สาวบุญบ้านนาน่ะแม่บุญเอาให้เรา แล้วเอาขวดไปหาซื้อใจก็บ่มีแล้วว่ะ
ดีแรงอีหลียา
ดีแฮงบ่อันนี้ FC จากฝั่งไทยเด้นี่เพิ่นซื้อมาให้เบิ่งๆนี่ ชื่อเพิ่นอ่านว่าได้ อ่านเป็นบ่ภาษาไทยค่ะ
ยาน้ำแก้ไอ
แค่ไอหยังชื่อเพิ่นค่ะ
ไม่ใช่ก็ว่า
<laughs> ตาลายแล้ววะ เบิ่งแม่บุญเบิ่ง
อ่านบ่ออกแล้วบัดนี้
มันขาดแล้วเนาะ
โดย
ยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อมว่าซั่นตรา อุ้ยแม่บุญก็อ่านบ่เป็นภาษาไทย <laughs> บ่แม่นภาษาลาวนี่อ่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ยาแก้ไอเนาะอันนี้ก็ FC จากฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้
โดย
ดีเพิ่นนะแม่เพิ่นมาให้แม่บุญเรื่อยอยู่ แม่บุญก็ดีน้ำเพิ่นแล้วบ่ประมาทเพิ่นดอกเพิ่นฝากมาให้เลยๆ
โดย
บัดนี้มันก็ยังแม่บุญก็เลยเอามาให้เจ้า สาวบุญเพิ่นก็ดีเพิ่นเอาไปหาซื้อวัดเมืองเซโนก็บ่มีแล้วว่ะ
โดย
เก็บไว้เด้ออีหล่ะเด้ออย่าไว้ต่ำเด้ออย่ามันแตกเด้อ
โดย
เซาไวๆเด้อล่ะเด้อ ฮะ ใส่ดังไฟขึ้น
ดังไฟคืน
คือมาหาสังกะสีขังแน่
โดย
ดังไฟ
อีจังก็ยังไปเฮ็ดหยังเลย
มันเคียงสูงก็ขุดตีนมันลง
โดย ว่าสิไปหาพื้นแน่ค่ำๆก็น้องหมูให้มานี่
เดี๋ยวพาแข่งแดดหลาย
โดย
มันค่ำกันจังไป แดดอ่อนๆ พี่ เนาะกอหน่อไม้แล้วบ่หดน้ำใส่ในก็ได้กินแกงหน่อไม้
แม่หน่อไม้นี่ฮดก็บ่ออก
พี่ ฮะ
มันบ่คือแบบยามมัน
มันบ่แม่นแนวมันบ่
โดย มันบ่ค่อยมีบางหันแม่น้ำมวยฮดจนชุ่ม
บ่แม่นหน่อมันบ่
ใช่
ลำมัน
ลำมัน
<laughs> คือเขียวคักแท้ซะ
<laughs> โดย
อ๋อ
อยู่ห่มนี่เย็นนะแม่เนาะมอเจาะ
เย็นนี่ให้น้องหมวยมานั่งอยู่นี่ก็ได้หามเตียงมาผีอยู่หันมันเหม็นแฮง
โดยจะอยู่หันคอย คิวแล้วอยู่หัน
เพราะว่ามันกินไม้ยังคือกลิ่นผักคะแท้เนาะ
จักจังว่าแม่น้องมวยมาแต่หาหน่อไม้กันจน้เอ้า
โอ
สาวมุกดา
นี่นั่งอยู่นี่เอ้าไผแกงหน่อไม้ถือกลิ่นผักคะ
โดย
กลิ่นไม้หยังเนาะ
จักไม้จังแม่ไอ้คิวแห้งเลย
เอาดังไฟเฮ็ดแล้วโอ้ เคียงมันขาสูงก็ขุดลงอีกจักหน่อย
โดย
ระวังเด้อเหยียบเหล็กตะปูเด้อเจ้า
หลายมื้อแล้วได้ไปหาเพิ่นตั้งแต่พุ่นแหละ จนป่านนี้ยัง
<laughs> มีแต่ข้าเป็นแม่ค้าอยู่ติ
ฮะ
ไข่แต่บ้านนี่บ่
ไข่ค่ะบ่
แม่น
ไข่เช้านี้
เอออันบ้านนี่เบิดบ่บ้านนี่
โดยเบิดวานนี่
นี่ข้อยเว้าอยู่
แม่นมวยซื้อมาเช้านี้แต่หนึ่งไปเลาะแล้วเลาะแถวใกล้นี่แหละ
ลูกไข่ลูกดีขึ้นก็ไป
โดย
ตอนลูกเฮาเป็นก็บ่ไป
เราก็ไปใกล้ๆนี่ กลับมา
โดยระวังเด้อเหล็กตะปูฮะ
โดย มันก็ยากนี่แหละเป็นเจ็บเป็นไข้ค่ะแม่
เจ็บเป็นค่ะ
เฮาบ่มีผู้ใด
คอยเป็นกำลังใจให้กำลังใจให้แหละ
โดย
จังซั่นข้อยก็สิขอตัวกลับก่อนบอกลูกกินข้าวกินน้ำแหน่เด้อ
โดย
คือน้ำก๊อกนั่นแหละไปให้มันเป็นวันเสาร์ซะน้องจังสิได้พักคันคือสาวบุญเพิ่นถามก็บอกเพิ่นเด้อ
โดย โดย
เพิ่นบอกว่ามื้อวันเสาร์ว่าสิน้องหมวยสิได้พักเรียน เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้ทางน้องหมวยไปเบิ่งไปหยังนำกันแหละพอเล็กๆน้อยๆแล้วก็เฮาก็จังปะให้เพิ่นนั่นเฮาก็จังมา เนาะ จังซั่นข้อยก็สิขอตัวกลับซะก่อน สำบายดีเนาะ จังใดก็โอเคแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาบอกทางน้องมวยแหละ ว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นอาจสิเป็นวันพฤหัสน้องอาจสิไปโรงเรียนเพิ่นว่ามีแต่แม่เพิ่นจะได้บ่มีผู้รับลูกรับเต้าเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะขอบคุญไปทาง ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเจาะน้ำให้น้องมวยแหละขอบคุณเพิ่นหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญเนาะเพิ่นให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะและคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วสำบายดี